สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ real smile กับ fake smile ก็คือยิ้มแบบจริงใจกับยิ้มไม่จริงใจนะครับ มาดูตัวอย่างข้อที่1นะครับ Why are you smiling with tears? Why are you smiling with tears? ทำไมคุณยิ้มทั้งน้ำตาล่ะ เพราะว่า I bought a lottery ticket but I didn't win. <laughs> I bought a lottery ticket but I didn't win. เพราะว่าฉันซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูกนะครับ ก็คือถูกรับประทานไป ก็เลยยิ้มทั้งน้ำตานะครับ จากคำถามเพื่อนที่ถามว่า Why are you smiling with tears? อ้าวทำไมคุณถึงยิ้มทั้งน้ำตาล่ะ ก็เพราะว่าถูกหวยรับประทานนั่นเอง <laughs> ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของโชค ข้อ 2 ครับ My child won the English storytelling contest. My child won มาจากคำว่า win นะครับ The English storytelling contest แปลว่าลูกชายฉันเนี่ยชนะการประกวดเล่านิทานภาษาอังกฤษนะครับ คุณแม่ก็ปลื้มเลยนะครับ ประโยคด้านล่างสุดนะครับ Look, she's smiling and admiring her child. Look, she's smiling and admiring her child แปลว่าเธอเนี่ยปลื้มคือยิ้มอมยิ้มอย่างชื่นชมที่ลูกของตัวเนี่ยสามารถชนะการประกวดการเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมลูกนะครับ เป็นเรื่องที่ดี ข้อ 3 ครับ I smile and greeted my new neighbors. I smile and greeted my new neighbors. ผมยิ้มทักทายเพื่อนบ้านใหม่นะครับคำว่า smile and greeted ก็คือยิ้มทักทายนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านได้ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะครับ เราก็ควรจะมีมารยาทในการที่จะยิ้มทักทายก่อน เพราะว่าเราถือว่าเป็นคนเก่าที่อยู่มานานแล้ว มีคนใหม่เข้ามาอยู่นะครับ เราก็แสดงความยินดีและต้อนรับเพื่อนใหม่ จะได้มาอยู่ใกล้กัน หรือที่ได้มาอยู่ใกล้กันนะครับ การมีเพื่อนบ้านที่ดี บางครั้งก็ดีกว่ามีรั้วที่เข้มแข็งนะครับ ข้อ 4 ครับ I think he's been called on to the cold room. I think he's been called on to the cold room. ฉันคิดว่าเขาถูกเรียกเข้าห้องเย็น แสดงว่าต้องทำอะไรผิดแน่นะครับ Friends smile with a sly smile. Friends smile with a sly smile ก็คือยิ้มแบบมีเลสในนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยถูกเรียกเข้าห้องเย็น แสดงว่าต้องมีปัญหานะครับ ก็กลับไปข้างบนนะครับ ข้อ 4 I think he's been called on to the cold room คือถ้าใครทำงานในองค์กร ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือถ้าพนักงานมีการทำผิดพลาด ก็ต้องเรียกเข้าไปคุย ซึ่งเราเรียกว่าห้องเย็นนะครับ ข้อ 5 ครับ Just now a customer really criticized me. Just now a customer really criticized me. เมื่อกี้นะครับ just now ลูกค้าตำหนิฉันมาก Customer really criticized ก็คือตำหนินะครับ ความหมายคล้ายๆกับ complain ต่อมาประโยคด้านล่างสุดนะครับ I forced a smile. I forced a smile แปลว่า ฝืนยิ้มนะครับ Forced a smile ฝืนยิ้ม มันก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าถูกตำหนิมาเนาะ ใครจะไปยิ้มแบบหน้าระรื่นได้ <laughs> ก็ต้องฝืนยิ้มให้กับลูกค้านะครับ ทั้งๆที่ลูกค้าก็ตำหนิเอาตำหนิเอานะครับ แต่เราในหน้าที่ของพนักงานก็ต้องยืนรับฟัง ข้อ 6 ครับ When client criticized me, I saw your friend smiling at me. When client ก็แปลว่าลูกค้าเหมือนกัน criticized me, I saw your friend smiling at me. ตอนลูกค้าต่อว่าฉัน ฉันเห็นเพื่อนคุณยิ้มเยาะฉันอยู่นะครับ ก็เผอิญหันไปเห็นพอดีคำว่ายิ้มเยาะเนี่ยอีกคำหนึ่งนะครับ ก็อ่านว่า smirk smirk หมายถึงยิ้มเยาะนะครับ When client criticized me, I saw your friend smiling at me. การทำงานเป็นพนักงานโดยเฉพาะงานบริการ หรือการขายนะครับ ก็ต้องมีเรื่องนี้เข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าลูกค้านั้นบางคนก็ให้อภัยเรา แต่บางคนเขาก็ไม่ให้อภัยนะครับ บางทีเรื่องนิดเรื่องหน่อย แต่ก็ทำเป็นเรื่องใหญ่โต ข้อ 7 ครับ I miss her but I will never return. I miss her but I will never return. อันนี้ก็ตรงเลยนะครับ ผมคิดถึงเธอ แต่คงไม่หวนกลับไป คือหมายถึงไม่หวนกลับไปคืนดีนะครับ ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายนะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ต้องเป็น sad smile นะครับ ยิ้มเศร้า คือพูดกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำหน้ายิ้มแบบเศร้าๆนะครับ I miss her but I will never return. คือฉันหรือผมคิดถึงเธอนะครับ พูดง่ายๆว่ายังรักเธอยังคิดถึงเธออยู่ แต่ว่าไม่สามารถที่จะหวนกลับไปคืนดีกันได้ ซึ่งก็มีหลายเหตุผลนะครับ แล้วก็อาจจะมาจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด ข้อ 8 ครับ I farted standing on the train and someone knew. <laughs> I farted standing on the train and someone knew. ฉันตดบนรถไฟฟ้า แล้วมีคนรู้นะครับ แม้อุตส่าห์ยืนตดแบบค่อยๆออก แต่ก็มีเสียงเบาๆเผอิญคนยืนอยู่ข้างๆได้ยินนะครับ I smiled wryly at him. I smiled wryly at him. ก็ต้องยิ้มแบบแย่ๆนะครับ ให้เขาหน่อย แก้เขินนะครับ เพราะว่ามันอะไรครับ ตดไปแล้ว เสียงก็ยังมีการเล็ดลอดออกมา ก็เลยทำให้คนที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยได้ยินนะครับ I farted standing on the train and someone knew. อันนี้ก็ต้องพูดว่าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ <laughs> เพราะว่าใครจะไปห้ามตดได้นะครับ ข้อ 9 ครับ I told him a joke but he didn't laugh. I told him a joke but he didn't laugh. ผมเล่าเรื่องตลกให้เขาฟัง แต่เขาไม่ขำนะครับ อันนี้ก็ต้อง smile dryly นะครับ smile dryly dryly ก็คือยิ้มแห้งๆ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับยิ้มแย่ๆนะครับ ภาษาตลกเขาเรียกว่ามุกแป๊กนะครับ เพราะว่า I told him a joke but he didn't laugh. คืออุตส่าห์เล่าเรื่องตลกคิดว่ามุกของตัวเองนี่เจ๋งละ แต่ว่าพอเล่าไปจบละเขายังไม่ขำเลย <laughs> ก็เลยต้องยิ้มแห้งๆเนาะ smile dryly จะทำไงได้ ก็เราคิดว่ามุกเราเจ๋งแล้ว แต่เผอิญคนที่ฟังอาจจะเส้นลึกไปหน่อยมั้ง <laughs> ข้อ 10 ครับ My boss asked me to pick up his friends at the airport. My boss asked me to pick up his friends at the airport. เจ้านายให้ผมไปรับเพื่อนๆที่สนามบินนะครับ ซึ่งอันนี้คือคนที่ถูกให้ไปเนี่ยไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะครับ ก็เลย smile in defiance เรียกว่ายิ้มแบบแข็งขืนนะครับ คือไม่ค่อยจะเต็มใจเท่าไหร่ แต่ก็ต้องไปนะครับ เพราะเจ้านายสั่ง My boss asked me to pick up his friends at the airport. เมื่อมาทำงานเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทหรือเป็นลูกน้องของเขาแล้วเนี่ยนะครับคำสั่งที่สั่งมาเราก็ต้องทำเนาะ ข้อ 11 ครับ You see, I've beaten you in two games already. You see, I've beaten you in two games already. แปลว่าเห็นไหม ผมเอาชนะคุณ 2 เกมแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเรียกว่าชิงไหวชิงพริบนะครับ เห็นไหมผมเอาชนะคุณ 2 เกมแล้วนะครับ Smiling sardonically. Smiling sardonically แปลว่ายิ้มอย่างเย้ยหยันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าฉันเนี่ยชนะคุณมา 2 เกมแล้ว แล้วก็ยิ้มกับเพื่อนแบบเย้ยๆเพื่อนนิดหนึ่งนะครับ Smiling sardonically ก็อาจจะออกเสียงยากนิดหนึ่งนะครับ Smiling sardonically นะครับ ช้าๆ ส่วนด้านบนนะครับ you see ก็คือมาจากคำว่า do you see นะครับ คุณเห็นไหม I've beaten you in two games already. ข้อ 12 ครับ The game is not over. Don't be happy yet. The game is not over. Don't be happy yet. ก็หมายความว่าเกมเนี่ยยังไม่จบ อย่าเพิ่งดีใจนะครับ The game is not over. Is not over หมายถึงว่ายังไม่จบนะครับ Don't be happy yet ก็คืออย่าเพิ่งดีใจ ด้านล่างก็เป็น smile and fight ก็ตรงตัวนะครับ ยิ้มสู้เลย อันนี้ยิ้มสู้ พูดไปแล้วก็ยิ้มนะครับ ยิ้มแบบสู้ ก็ตามประโยคนะครับ The game is not over. สมมุติว่าตั้งกติกากันว่าต้องชนะ 3 ใน 5 ถึงจะถือว่าชนะนะครับ แต่นี่เพิ่งเล่นมา 2 เกมเอง เพราะฉะนั้น the game is not over. เกมยังไม่จบ Don't be happy yet นะครับ ก็อย่าเพิ่งดีใจว่าชนะแล้ว ข้อ 13 ครับ In the end you couldn't beat me. In the end you couldn't beat me. อันนี้ก็แปลว่า ในที่สุดคุณก็สู้ผมไม่ได้ นี่นะครับ In the end ในที่สุดนะครับ you couldn't beat me คุณก็สู้ผมไม่ได้นะครับ ก็คือเอาชนะไม่ได้ เป็นลักษณะนี้ก็บอกว่า I can't smile ก็คือยิ้มไม่ออกนะครับ I can't smile ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษก็จะเป็น I can't smile คือยิ้มไม่ออกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะครับ ที่ช่วยติดตามและสนับสนุน ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ บางครั้งอาจจะพิมพ์ผิด ก็ต้องขออภัยบ้างนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ